ไหนไม่ดีเดี๋ยวหนูจะตัดออก แต่ว่าพี่พูดไปได้เลยตามสบายค่ะ หนูจะไม่พูดมาก
โอเค
ค่ะ วันนี้มาอีกแล้วค่ะ มาเยี่ยมคุณ
วันนี้มาเยี่ยมคุณป้าวันนี้
ป้าวันนีนะคะ ที่บ้านเขาเขาบอกจะให้ โชว์อะไรให้ดูคุณป้าหวัดดี
สวัสดีค่ะ
คนที่เมืองไทยหน่อยค่ะ แล้วเขา
สวัสดีค่ะนี่
หวัดดีนะคะ
โอเค
อันนี้คือต้น
this is peachy ดูสิของเราสวยไหม
ต้นพรามต้นแพร
ไม่ได้แพร peachy
เขาเรียกอะไรไม่ใช่แพร อ๋อ
peach
peaches โอเค เข้าใจแล้วค่ะ
peaches
โอเค ต้นพีช
นี่พีชเดี๋ยวเดี๋ยวเธอต้องเราดูนี้ดูนี่
ป๊าด สวยจังเลย กินได้หรือยังยัง
เอายังเดี๋ยวจะให้ลูกหนึ่ง
ให้ลูกเดียว สองลูกได้ไหมเพราะหนูต้องเอาไปให้บิวด้วย
ได้ โอเคบิวมาเหรอ
บิวอยู่บ้าน
เดี๋ยว
เอาไปฝาก
จะให้ไปสองลูก
เอาไปฝากบิวเป็นแนวทางหน่อยเผื่อพี่จะได้ออกไปเล่นน้ำกับเขาอยู่ที่โน่น
โอเค
ค่ะเขากำลังหาคนเพื่อนอยู่ peaches โอ้ดกจังเลย โอ้ดกจังเลย
โอเคเดี๋ยวจะเอาทางนี้ให้คุณ
ตกใจนะคะ ไม่ใช่ตกใจดีใจนะคะ ได้มาเจอก็เลย
ดีใจดีใจ
ดีใจมากพี่เขาทำความสะอาดระวังนะคะ
อันนี้กำลังดอก
เดี๋ยวหล่น อ๋อ
เดี๋ยวจะให้สองลูกสามลูก
<laughs> สองลูก ลูกหนึ่งหนูเอาไปเก็บไปให้เบล <laughs> แล้วคุณป้าสบายดีเหรอคะ แวะมาหลายครั้งแต่ไม่เห็นรถก็เลยไม่ได้เข้ามา
สบายดี
แพร
เพราะว่าไม่อยู่บ้านคนเดียวก็สบายใจหน่อยแล้วเป็นห่วงลูกชาย
ค่ะค่ะ อ่า แล้วดูยังไงมันสุกอ้อ
โอ้
ยัง
มันยังไม่สุกแต่มันก็ กินได้
พอกินได้
หนึ่งลูก
พอกินได้หนึ่งลูก
โอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่นะ
โอ้ยคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอเค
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 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้สามลูก
ขอบคุณค่ะ สวัสดีขอบคุณนะคะ สวัสดีสองมือ
โอเค
อืม
เพราะว่ายังกินไม่ค่อยได้กินได้กินได้แล้วก็
ค่ะ เออเดี๋ยว อีกนานไหม
นี่แอนพรุ่งนี้
อีก
หลานชายมาวันอาทิตย์แล้วก็ต้อง
พรุ่งนี้หลานชายมา
วันที่14
วันที่14ก็อีกอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็จะ
อาทิตย์ไม่ถึงอาทิตย์
แต่มันก็กินได้แบบก็แบบว่าเหมือนแอปเปิลแอปเปิล
ค่ะต้องบ่ม ต้องบ่มใช่ไหม
มันต้องแอปเปิล
ค่ะค่ะ
คุณกินได้เลยอย่าคุณ มีฟัน
ค่ะ มีฟันก็กินได้
เดี๋ยวก็
กรอบ
อร่อยเลย
อร่อย โอเค ค่ะ เขาบางลูกก็ยังเล็กอยู่ แต่ว่าส่วนมากก็โต เริ่มจะแก่ ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ทำน้ำจูดได้นะน้ำไม่ได้
ทำจูด
ทำจูดได้
คือลูกอะไรคะแอปเปิลหรือเปล่า
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
โอ้ทำไมมันดกจังเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่หล่นลงไปนะ
โอ้ยอันนี้ทำมา อันนี้นะ
อ๋อ
Manida อันนี้ทำ beautiful จูดดูดิ
โอ้โอ้ระวังพี่โอเคโอเคโอ้ป้าสวยจังเลย สวยมากๆเยอะจริงๆค่ะใส่ถุงใส่ถุงพี่เขาใส่ถุงให้
อืม
ค่ะค่ะเดี๋ยวให้เขาโตสักนิด หรือให้เขาแก่สักหน่อยเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมพี่คุณพี่เขาอีก
โตนี่นี่โต
พอดีข้างบ้านเขาอ่ะตัดหญ้านะคะก็เลยเสียงดังนะคะแต่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหลานชายมามั่งให้คนละลูกสองลูกอย่างนั้นนะ
<laughs> เดี๋ยวก็หมด <laughs> เดี๋ยวก็หมดโอ้พี่โชคดีจังเลย
นั่นคือต้นไม้ มาทางนี้มาทางนี้
อ่ะเดี๋ยวไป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 เดี๋ยวค่อยๆเดิน มันเป็นที่ข้างบนนะคะเดี๋ยวหล่นลงไปสักกัน
เนี่ย
โอเค
ดูดิดูดิน้องมดิดาปลูกไว้อันนี้สวย
โอ้ ยังสวยนะ
สวยสวยน้องมดิดาสวย
ค่ะ
สวย
ค่ะสวยค่ะ
อันนั้น
แล้วก็ดกด้วย
ยัง ไม่สุกตอนนี้เอาก่อน
เดี๋ยวพี่คุณพี่เดินไปเราจะไปดูกันค่ะขอบคุณมากโอ้ยแล้วเขาแช่ไอ้ต้นสะระแหน่วะเอาสิพี่
จะเอาหรือเปล่า
เอาสิคะ เอาสิคะนี่คือต้นสะระแหน่นะคะคุณพี่เขา
จะถกให้
นี่
เนี่ยไปปลูกนะน้อง
ค่ะ
นิดา
ค่ะไปปลูกไปอะไรก็ว่าไป
ลองไปซื้อก็แพง
ดึงออกมาเลยอันไหน ค่ะ ค่ะซื้อก็แพงใช่ใช่ถูกต้อง
ตอนนั้นนะ
ที่เจ้าของเขาให้เองนะคะพี่นี่ไม่ได้ขโมยนะคะ ค่ะว่าจะมาขอ ตั้งแต่ตอนนั้นเพิ่งมีโอกาสมาหลายครั้งก็พอดีคุณพี่เขาไม่อยู่ก็เลย ค่ะให้เขาพาทัวร์สวนเขาหน่อย
ในสวนนี้น้องนิดา
นะคะ อันนี้ก็อีกต้นพีช
ยอดเล็ก 20 ปี
อันนี้ก็พีชอีกต้นหนึ่งค่ะ
ใช่นี่พีช
อ่า
แต่เดี๋ยวอันนี้ต้องนะ September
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 September ถึงจะได้กินอีกสักเดือน เดือนหนึ่งเดือนกว่า
อันนั้นก็ไอ้ละ August September วันอะไร
ๆนี่ค่ะ
อันนี้
ต้นพีชเขาเดี๋ยวตามก้นพี่เขาไป
นี่ดูดิแต่ละต้น20
ค่ะ
ปี
โอ้ อันนี้อะไรคะทานได้ไหม
อันนี้ทานได้
เขาคืออะไรอะพี่มาบอกกัน
อันนี้จะไม่รู้มันเนมอะไร
ไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหมแต่
ได้กินอร่อยที่เขา
กินอร่อยใช่ไหมแต่มันสูงอะ
หวานหวาน มันสูง
เออเดี๋ยวหนูมาเก็บเดี๋ยววันหลังหนูมาเก็บ
ดูสิ อันนี้ของเขากำลังอันนี้จะปลูกใหม่น้องไม่ดานี่มัน
คุณนายตื่นสาย
เป็น ไม่ ดินพวกนี้อย่างน้อยก็ thousand bag
อ่า
more อันนั้น
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ป้ามันเพิ่งทำ
เพิ่นค่ะอย่างสวยนะเนี่ย
ต้องทำเหรียญ เนี่ย2,000 เหรียญนะน้องไม่ได้
2,000 เหรียญบาท
ดูดิ มันนี่ก็ได้อยู่ได้แค่นี้ก็โอเค
ค่ะ
อะไรก็ไม่แพงซื้ออันนี้ก็ซื้อหนึ่งอันก็4 เหรียญก็5 เหรียญใช่ไหมหนึ่ง piece
ค่ะค่ะหนึ่งชิ้น5 เหรียญ
เนี่ยนี่หนังสือ
ค่ะ
นี่ของป้านี่
หนังสือเดี๋ยวหนูขอดูหน่อยแป๊บหนึ่งนะ มันคือหนังสืออะไร
เอาไปเอาไป
อ๋อ National Geographic
เอาไปดิเอาไปหนึ่งเล่ม
หนูมีเยอะที่บ้านพี่ แต่ชอบนะ พูดถึงหนูชอบนะ หนูชอบพี่ พี่
นี่ท่านดรลาธิ
ค่ะค่ะค่ะข้าน้องเสือลาทียะ
ดูดิอันนี้ name ท่านดร
อืม อืมโอเค
นี่อัพอะไร
แล้วคุณวันนี้ก็ขี่ม้า โอ้เหมือนตอนลูกสาวหนูไปหัวหินแล้วไปขี่ม้าน่ะพี่
อ๋อ เหรอ
เออ ลูกสาวหนูตัว นี่อย่างนี้แหละ ตัวเล็กๆสวยๆอย่างนี้แหละ
อันนี้ป้ามณีมีน้องเมลิสาแล้วเจอ
<laughs> ดูคำแมว เหรอ
29 year
อ๋อ สวยสวยมาก
อันนี้ year 2004 ที่เฟสเฟรตินให้
อืม อ๋อสวยสวยสวยค่ะ สวย ค่ะ สวยมาก ค่ะ สวยมาก สวยมาก
นี่ตอนนี้30 ปี
30 ปี
อ๋อ20 ปี
20 ปีขึ้น ใช่ ถูกต้อง โอ้สวย
นี่ อันนี้เราซื้อบ้านนี้21 ปีนะ
ค่ะสโนว์บอลหนูก็อยู่ที่นี่21
สนุก
ปีค่ะ
เออป้ามีอยู่ที่นี่24 ปี
ค่ะ ใช่ใช่
หนึ่ง
หนูมา 21 ปี
เข้าเนี่ย ป้านีมาก็37 ปี
ค่ะ ค่ะ
37 ปี back for back for ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมาอยู่ที่นี่แอนบอสที่นี่อีกที่โตลอนโตอาร์ตวานั้นอันนี้ my own name
อ่า โอเค
น้องเวดาซื้ออะไรก็เป็น my own name นะถ้าอย่างเงี้ย
Your own name เป็นชื่อของเขาเองนะคะ
ถ้า เนี่ยเป็นชื่อของวันนี้เอง
ค่ะ
แต่ที่20 20 32 ไร่นั้นก็เป็นของเราแล้วก็ของลูก
ค่ะ เอเคอร์32 ไร่
ก็วันจะสองร้อยกว่า
อืม คนที่นี่เขามีที่เยอะนะคะ ประเทศแคนาดาเขาคำนวณแล้วคนหนึ่งจะมีที่ได้ประมาณ100 เอเคอร์นะคะ100 ไร่100 เอเคอร์
เพราะว่าหนึ่งอย่าง
ค่ะเพราะว่าประเทศแคนาดาเขาเป็นประเทศที่ใหญ่โตมโหฬารแล้วคนไม่เยอะนะคะ นี่อีกส่วนหนึ่งของบ้านคุณพี่วันนีเขา อันนี้
นี่ก็จะใหญ่มาก
คุณป้าบอกซิว่าดอกไม้นี่คือดอกอะไรคะ ดอกสโนว์บอลใช่ไหม
ไม่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ snowball ก็
คิดว่าไม่ใช่เหรอ
snowball อันนี้มันเป็นสีเขียวแต่นั้น after มันจะเป็นสี
อ๋อ
pink เดี๋ยวนี้สวยมากนะ
ค่ะค่ะโอ้นะ ค่ะค่ะเดี๋ยวเราดูสี pink กันสีชมพูกัน
อันนี้ป้ามีตัดแล้วก็จ้ำตรงนี้วันดีคืนดีมันก็จะเป็นต้นขึ้นแล้วเอาไปปลูก
ป้า อ๋อคือ
อันนี้
เพาะไว้กัน
ต้นนี้ อันนี้ต้นนี่ท่านด็อกเตอร์ปลูก
อ่า
อันนี้ป้าบันนีกับน้องมริสาปลูกตั้งแต่
ปลูกโต
year 2001 อันนี้เดี๋ยวเราซื้อแค่
<laughs> ลูกหนูโต ลูก
ซื้อต้นหนึ่ง 70
ลูก ลูกหนูโต 2000 เกิดโต 2002
2002 มันเร็ววะ
เออลูกหนูเกิด
เดี๋ยวนี้18 ปีวะ
ใช่19 ปีเต็มข้าแมว19
โอ้ 19โอ้โห
ปี อันนี้คืออะไรนะคะ
ดูนะ
บอกก่อนบอกใหม่ก่อน
นี่ นี่ อีแอนนะเขาเรียกว่าแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลที่
เชอร์รี่
lily apple นะ
เล็กๆแอปเปิล
แอปเปิลอย่างแอปเปิลเล็กๆแล้วก็ดอกไม้จะสวยที่สุด
เล็กๆใช่ไหม คือ
color pink
อ่า
เป็นอันนี้ เขาพูดว่าโอ้โห ดอกไม้นี่ไม่เคยพบเลย มันสวยมาก
คุณป้าให้ดูแอปเปิลของคุณป้าหน่อยซิทำไมมัน
อันนี้ แอปเปิล Japanese apple
Japanese apple โอเค
It is a big size นะเนี่ย
อ่า ลูกใหญ่เขาบอกว่าจะลูกใหญ่มาก
นั่นละป้าวันนี้
เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บแอปเปิลที่นี่นะคะ
นั่นไปซอยเอาซอยเอานั่นมาไปปลูก
<laughs> ถ้าวันไหนอากาศดี
บ้าน เนี่ยมันตรงนี้
อารมณ์ดีคุณป้าวันนี้อารมณ์ดีเราก็จะมาขอคุณป้าวันนี้เก็บแอปเปิลอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ป้าวันนี้จะพาป้าวันนี้เนี่ย คุณย่าโมโหดูดิ อันนี้ไม่ใช่กระมองที่พูด
โอ้ปั ดปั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 ด
เนี่ย that's one
ให้หนูมาช่วยเก็บไหม ให้หนูมาช่วยเก็บไหม
เออก็มาช่วยเก็บเดี๋ยวได้ได้
ได้ไหม เออเดี๋ยวหนูมาช่วยเก็บเดี๋ยว
อันนี้ เอาเก็บไปเป็นน้ำจูด
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ไม่อีอีนไอตัวนั่นไอตัวที่มันเหมือนหนูอ่ะ
chipmunk เหรอ
ไม่ได้ชื่อมองไอ
กระรอกหรือเปล่า
กระรอก
กระรอกหรือว่า
raccoon นั่นมันได้ raccoon and squirrel
raccoon อ๋อ
ไอ squirrel ที่ตัวยาวๆเออมัน
มันจะหล่นใส่หัวแล้วเนี่ย ป๊า
ดูดู
ดเถอะโล
นี่นี่นะดู
เดี๋ยวหนูเก็บเดี๋ยวหนูช่วยพี่เก็บค่ะ เดี๋ยวหนูจะช่วยพี่เก็บนะ หนูมีเวลาอยู่หน่อยเนี่ย ค่ะ
ดูดูแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องดูนี่มันมีเยอะ อันนี้เราไม่เก็บหรอกเอาทิ้งไว้ตรงเนี้ย
โอเค
ไอตัวนั้นมันมากิน
อ่า
ไอตัว squirrel นั่นน่ะ
โอเคสกัง
มันมาเก็บกิน
ตัวสกัง เออ
ตัว squirrel
ตัวกินเหม็นเหม็นหรือเปล่า
เออไม่ไอตัว
ถ้าตัวกินเหม็นก็ตัวสกัง
ยาวๆมันคล้ายๆแอนกระรอกก็ไม่ได้มันไม่ได้แอนนะที่กระมองนะ
chip ไม่ใช่
ที่กระมองตัวเล็กๆ
เออ ไม่ใช่ chipmunk
อันนี้มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก็ไม่ใช่ raccoon
เนี่ยป้าวันนี้อยากจะตัดตรงนี้นะน้องไม่ดา
มันตัวอะไรนะ ไหนคะตัวไหน
อันนี้เชอรี่
โอ้ดอกนี้
คือน้องไม่ดาตอนที่นั้นมันสวยมาก เดี๋ยวนี้มีสองต้นที่สวย
ค่ะ
กับแอนพิชชี่
อืม
after น้องไม่ดาโหยดอกนี้นะ ไม่น่าเชื่อมันจะสวย นะเดี๋ยวเนี่ยพอเราดูดิดูดิน้องไม่ดาดูดู
ค่ะ สวยๆ ค่ะค่ะ โอ้ป๊าด จะหักแล้วนน ป๊าด ปลูกได้ ทำไมมันคนละสี ใบมันคนละสีอย่างนั้นนะคะ
คนละ
คนละพันธุ์หรือเปล่า
ต้น คนละคนผสมกันสองต้น
หรือคนละต้น คนละต้นสองต้นผสมกัน
คนละต้น
ค่ะ ก็เลยเป็นคนละสี
นี่น้องไม่ได้นี่มัน ต้นนู้นสวยต้นนู้นสวย
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นสวยๆ คนสวยก็ต้องอยู่กับ
ต้นดอกไม้
ของสวย คุณป้าพาไปดู
นี่
ต้นนอนค่ะ ต้นที่
อันนี้สวยมาก
สีชมพู
อันนี้สวยมาก
อืม
เดี๋ยวมันจะเป็นสีพิงค์ให้คาเมลก็มา โอ้ยคาเมลดูดิต้นนี้
<laughs> ป๊าด
โอ้ยดูดู
โอเค
เรียกให้คาเมล
ป๊าดสวยสวยสวย ค่ะ ค่ะ
ดูดิ
สวยมาก สวยมากค่ะ คนก็สวย ดอกไม้ก็สวย
สวยทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า
น้องเมดาเอาไปซื้อแบบนี้พอบันมันนี่นะ โอ้ยแล้วให้มันติดอย่างเงี้ยน้องเมดาดูสิ
ค่ะ เก่งนัก ปลูกอะไรก็เกิดนี่ ป๊าด หนูยังฝันอยู่ยังไม่ได้ปลูกเลย
น้องเมดาซื้อต้นก็ต้น200เหรียญต้นใหญ่ๆที่มีดอกไม้นะ
อ่า
ถ้ามันต้นเล็กๆเราก็ไม่อยากไปเลี้ยงมันนะ
ค่ะ มันนานนะ
<laughs> มันนาน อันนี้ป้า วันนี้ซื้อต้นใหญ่ๆ มี75เหรียญหรือว่า
ค่ะ
ที่
มันนาน ถ้าต้นเล็กมันจะใช้เวลานาน
มันใช้เวลานาน อันนี้เขาว่า
ค่ะ
ดูดิ ขมแมวขมแมวอยากจะเห็นหน้าขมแมวหน้าเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวหนูสัญญาถ้าเกิดเขามากับมา ที่เฟกลิกตันอีกเดี๋ยวหนูพามาหาคุณป้าวันนี้ค่ะ เดี๋ยวลูกหนูเดี๋ยวหนูพามา
โอเค เดี๋ยวนี้เขาไปอยู่ที่ไหน เดี๋ยวนี้อยู่
ออตตาวา
โอเค โอเค
เรียนอยู่ออตตาวา
โอเคดูดิ
ค่ะ
มันจะสวยอันนี้ซื้อหินนะหินที่จะทำสกอตล็อก
เห็น โอเค
ตั้งแต่สมัย year 2000 เอามากองเนี่ยหิน และของน้องไม่ได้ดาก็มีสองก้อน
โอ้ยหนูจำได้ พี่ไปบ้านหนู พี่ไปเอาหินมาสองมาก้อนหนึ่งสองก้อนเหรอ
หนึ่งก้อน
โอ้น่ารัก
หนึ่งก้อนก็
อันนี้หินมาจากบ้านพี่นี่นะคะ เนี่ย คุณป้าวันนี้เขาไปเยี่ยมเลยให้เขาเป็นของขวัญนะคะ
นานแล้วจะ20ปี
นานแล้ว นานแล้วหนูจำได้ ครั้งแรกและครั้งเดียวที่พี่ไปบ้านหนูจำได้
นี่ น้องไม่ดาป้ามีใฝ่ฝันตัวละ340
ค่ะ
500เหรียญ
โอเค
หนึ่งตัวซื้อ ตอนที่คริสต์มาส
โอเค
ไปมองแล้วมองเล่านะมองแล้ว
โอ้ยัง เสียบไฟอยู่
ก็เสียบอย่างเงี้ยมันไม่มีกี่ลูกมันไม่มีกี่ลูกแต่เขาทำได้ดีนะ
สวยจังเลย ค่ะค่ะ
แล้วก็คริสต์มาสอ๋อเราทำอย่างเงี้ยเขาดึงก็ไฟ สูญเสีย
อืม
ก็โอเคก็
สวย
900เหรียญ
อืม
น้องไม่ดา
มีแต่ของแพง
มันของกำลังใจก็มีเท่านั้นนะ
ๆค่ะคุณป้าเดี๋ยวหนูไม่เข้าค่ะ พี่เขาให้ต้นนี้ไปปลูกกับกระถางอย่างดีเลยเนี่ย
กระถาง
เดี๋ยวไปปลูกที่บ้านกลิ่นนี่หอมชื่นใจ ค่ะมาบ้านคุณพี่วันนีเนี่ย เราก็จะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ดอกมงดอกไม้เขาปลูกต้นมงต้นไม้
ดอกไม้หนึ่งดอกให้เบล
โอเค โอเคค่ะ โอเค เขาจะดีใจมาก ๆ เลย เพราะเขาหนูบอกทุกครั้งว่าหนูมาหาแวะมาหาคุณพี่
อ๋อน้องไม่ดาว่ามีดอกไม้มาให้
อ่า แล้วจำบ้านหนูได้ไหมเนี่ยจำที่บ้าน อันนี้ให้คุณบิวนะคะ สามีคุณป้าวันนี้เขาฝากไปให้คุณบิวนะคะ
เนี่ยก็ให้น้องมิดานี่แหละ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็น้องมิดาให้สามี
เขาบอกเขาให้น้องมณีดานี่แหละ แล้วก็ให้สามี ไม่ใช่ให้สามีน้องมณีดา
แล้วให้น้องมิดาแล้วน้องมิดาอย่าให้ใคร
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบ